แฟนพันธุ์แท้ยอดรักสมัครใจนะครับ วันนี้เรามาที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลสวนพริกจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ มาจัดดอกไม้นะครับที่ ซุ้มหลวงปู่กรองนะฮะซึ่ง พรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับกับ ยี่สิบเก้า เมษายนก็จะเป็นงานประจำปีของหลวงปู่กรองจันทโชตินะครับที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลสวนพริกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยู่แถวย่านนี้นะครับหรือว่าจะเป็น แถวแถว มา ร่วมบุญกันได้นะครับมีเทศมหาชาติกันด้วยนะฝากไปด้วยนะครับใครที่ชม ไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้นะครับทาง YouTube ช่องใหม่สมรักนะครับนี่นะครับข้างหลังนี่ก็คือ หลวงปู่กรองนะครับอ้าวเดี๋ยวจะสลับกล้องให้ได้ดูกันนะครับนี่นะครับ รอบๆนะฮะก็เป็นดอกไม้ที่ซื้อมาจากปากคลองตลาดเลยในวันนี้นะครับมาร่วมกับทางวิปทุมแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่พาด้วยนะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทางญาติพรเกษมเช่นเดียวกันนะครับที่ ดอกไม้กันนะครับหลวงปู่กรองจันทโชตินะครับเป็นที่ เคารพบูชาของผู้คนแถวย่านนี้ตำบลสวนพริกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับชมดอกไม้สวยๆกันนะครับนี่นะครับ อันนี้จัดเองนะนี่นี่นี่ นะฮะเป็นยังไงบ้าง <laughs> ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ได้จัดดอกไม้นะฮะไม่เคยได้จัดดอกไม้อะไรเลยในชีวิตนะฮะนี่นะครับ ก็ ให้ได้ชมกันนะครับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างหลังจากที่ชมรายการเพลงกันแล้วนะฮะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับก็ให้มาชมอ่าเป็นบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับที่ วัดสว่างอารมณ์ตำบลสวนพริกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็มาจัด ดอกไม้กันวันนี้ อ่านะครับ ชมกันอยู่คอมเมนต์กันได้ทักทายกันได้เลยนะครับอากาศร้อนมาสมควรเลยเนาะ <laughs> อบอ้าวมากมายเลยนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแค่ชมก็ได้ร่วมบุญกันแล้วนะครับ นี่นะครับ งานประจำปีนะครับวัดสว่างอารมณ์ตำบลสวนพริกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันที่ ยี่สิบแปด และก็ ยี่สิบเก้า นะโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนจะมีเทศมหาชาติด้วยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันนี้นะครับก็โอ้หายากแล้วนะที่เราจะได้มานั่งฟังเทศมหาชาติแล้วก็ใหม่สมรักก็เป็นเจ้าภาพหนึ่งกันด้วยนะฮะในเทศมหาชาติที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลสวนพริกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งเพลงที่ใหม่สมรักร้องที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้ ที่จะ ชมกันได้ใน YouTube นะฮะ search เลยชื่อใหม่สมรักแล้วก็วัดสว่างอารมณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับตำบลสวนพริกนะอืมจะมีบรรยากาศรอบๆวัดกันเลยนะครับนี่เราให้ได้ชมกันนะครับบรรยากาศรอบๆซุ้มหลวงปู่นะครับเป็นภาพที่ของหลวงปู่กรองด้วยนะครับ ให้ได้ชมกันในตอนนี้นะฮะ นี่นะครับท่านใดอยากเห็นภาพจริงของท่านนะครับนี่คือหลวงปู่กรองจันทโชติกันเลยนะครับที่วัดสว่างอารมณ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำบลสวนพริกนะครับให้ชมบรรยากาศรอบๆซุ้มหลวงปู่กันนะฮะ นี่นะครับภาพ ภาพจริงของหลวงปู่กรอง กันเลยนะครับแล้วก็นี่ท่านเป็นหนึ่งในร้อยแปดเกจิด้วยนะครับบรรจุอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ มาอีกมุมอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นผ้ายันของหลวงปู่กรองสำหรับใครที่ค้าขายนะครับก็บอกว่า โอ้โห พอได้ยันหลวงปู่กรองไปนี่ขายดิบขายดีกันทีเดียวนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหามากมายทีเดียวนะฮะ รวมถึงนี่นะครับก็เป็น อันนี้เป็นพุทธรูปปางมารุชัย วัสดุสำริดนะครับศิลปะสมัยอยุธยานะฮะ ก็ชมกันได้ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่นะฮะรอบๆซุ้มหลวงปู่นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะคอมเมนต์กันได้ทักทายกันได้นะครับใครที่ชมกันอยู่ตอนนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ก็ได้บุญกันแล้วเนาะนะฮะเอาบุญมาฝากทุกท่านกันเลยที่ชมกันอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ซุ้มหลวงปู่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นระฆังด้วยนะครับระฆังที่ใหม่สมรักนะฮะได้ มาถวายนะครับเมื่อ เดือนมีนาคมนะครับที่ทำบุญให้พระแอลยอดรักสลักใจนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะฮะรายชื่อนะครับมีใครบ้างนี่นะครับ พระแอลยอดรักสลักใจนิพนธ์ไพวันนะครับแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์สายันสัญญาพรศักดิ์ส่องแสงนะครับนี่ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะฮะเป็นชื่อใหม่สมรักนะครับผู้ที่จัดถวายระฆังนะครับ อีกด้านหนึ่งนะฮะ อุทิศให้พระสมุหวันชัย สิริธรรมโมท่านเป็นรองเจ้าอาวาสวัดบันไดจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็ครูสุรินทร์ภาคสิริด้วยนะฮะ ก็อุทิศให้ นะครับทั้งหมดเลยนะฮะ นำมาให้ได้ชมกันนะครับ นี่สิ่งที่ ได้ชมกัน มาที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลสวนพริกก็อย่าลืมมาตีระฆังกันด้วยนะครับที่นี่นะฮะ ก็ชมกันคร่าวๆแล้วนะครับเดี๋ยว ใน ช่วงนี้นะครับ อากาศร้อนมากมายทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆวัดกันดีกว่าเนาะ บรรยากาศรอบวัดนะครับอันนี้ให้ดูสถานที่เตรียมงานก่อนนะฮะ นี่นะครับ เตรียมงาน หลวงปู่กรองจันทโชตินะครับงานประจำปีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณวัดนะครับ ซึ่งก็มี มุมสวยๆเยอะมากมายทีเดียวนะครับ ทั้งเป็น สถานที่นะครับที่ สามารถ ให้อาหารปลากันได้นะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศริมน้ำสวยๆสบายๆนะครับใครที่มาวัดสว่างอารมณ์นะครับสามารถที่จะให้อาหารปลากันได้ก็บรรยากาศริมน้ำนี่เป็นยังไงบ้างนะฮะ ที่นั่งร่มรื่นทีเดียวนะครับ บรรยากาศการเตรียมงานนะประจำปีหลวงปู่กรองนะครับ คร่าวๆเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงมีโอกาสมาเหมาะตอนไหนฮะจะไลฟ์สดให้ได้ชมกันอีกทีนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมกันอยู่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็ได้บุญกันด้วยนะขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ